ลึกขนาดไหนเอาตรงที่มันไม่แบบว่า เอาตรงที่ยืนได้ได้ไหมอ่ะเพราะว่ายน้ำไม่เป็นมันใสมากอันนี้คือไม่ได้ย้อมน้ำนะมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน
มึงอ่ะถ้ามึงไม่ออกตัวนะไม่มีใครสังเกตพอมึงออกตัวปุ๊บคนคิดว่ามึงยอม
ยอม
ถ้ามึงไม่พูดมึงไม่ยอมถ้ามึงพูดปุ๊บยอม
ใครไม่ลงไม่รวยใครไม่ลงไม่รวย หายต้องหาย
แล้วว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
แล้วกูกัดมืออีปลาตายไปเลย ยืนได้ปุ๊บแล้วล่วงลงไปเลยอ่ะ เออสุล่าค่ะ
อ๋อ
สวยๆนะ
เอาแบบเอาฉากนั้นนะ แต่มันต้องว่ายจากท้องมันต้องจับภาพได้จากท้องทะเลก่อน
นี่ไงนี่ไง
ลึกลึกลึก
ลึก
ลึกไงมันลึกเลย
เราเพลงแอเรียลเวอร์ชันอีสานเร็วก่อนเราเรียนกันหน่อย
อยากอยู่กับผู้คนเทิงบก
อยากสียนยินคนฟ้อนกันอย่างไรเด้อ
มึงเราต้องไม่คนละประโยค
ใครก่อนคนแรก
ฉันก่อน
แค่ปัจจิก่อนนะ
นับพ่วงกับค่ะ
5 4 3
อยากสิอยู่กับผู้คนเทิงบก
กินหนัง อยากสิยนยินคนฟ้อนกันจังได้เนาะ
ไม่ได้เลย แป๊บหนึ่งมึงโวยวายทับยายเพี้ยนไปหมดเลย
มึงเดี๋ยวกูต้องร้องเมื่อกี้เราไม่ร้องเลยเอาใหม่ทั้งหมดเลย
เอาใหม่ทั้งหมดเลยได้
5 4 3 2
อยากสิอยู่กับผู้คนเทิงบก
อยากสิยนยินคนฟ้อนกันจังได้เนาะ
งานที่ฟอบุญฟอโทษที่หยังเกาะอ๋อ
มึง เรียนกลุ่มเนี้ยเหมือนนี้เลยแหละเหมือนสาวโรงงานแล้วบอกว่านานที่จะได้เลิกออกงานอ่ะออกงานไปเที่ยว
บริษัทมาเอาจริง
เออ
และออกจาก ดำน้ำดูหอยแม่หรือหอยแม่ดีนะ ก็ได้
ระวังหอยแม่
มีใครชอบกระเทยอ้วนบ้างเปล่า เราไปอยู่กับพวกเธอไม่ได้หรอกฉันเป็นปลาเธอเป็นคน เรารักกันไม่ได้หรอกนะ
เรามีครีบแต่ว่าเธอมี
มีซ่อมต้องมีผมมีผมสิ
ต้องมีซ่อมอ่ะต้องมีผมว่ะ
เธอเรามีอะไรจะบอก
ทำไม
เรากำลังเยี่ยว
ไม่ใช่ เอ้ย
เธอยังไม่ไปอีกเหรอสักพักเราจะขี้แล้วนะ เธออยากเล่นน้ำกันนักเหรอเดี๋ยวฉัน อยากได้ขึ้นเหรอ
จำไม่ บังไว้
ฉันไม่ให้พวกเธอเล่นน้ำกันหรอก
บังไว้ บังไว้
แค่เนี้ย
ไปกัน
มันก็ไม่ได้เล่นน้ำกันแล้ว
ไอ้ป้าบอกว่าน้ำแห้งเลย
นี่
ถ้าอยากเล่นน้ำก็อ้อนวอนฉันดีๆสิ
วายสิ
มึงชาวบ้านร้องเรียนมาไม่มีน้ำใช้
ไม่ได้เลย
ตรงไปเขื่อนบอกว่าไม่มีน้ำใช้
โอ้ โหน้ำไหลแรงมาก
โอ้
เทยเที่ยวไทย